เดียว โอ้ยาวคือวิดีโอไหม
บันทึกแล้วค่ะ
ไปกันทำไมเว้ยคุยกันไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะสาธิตการดำนาที่เร็วไปไง
หน้ามันเล็กมันใกล้ ต้นเดียวอ่ะสองต้นได้ไหม
ต้นเดียวต้นเดียวต้นเดียว
ผอผอดูเด็กดำค่ะ เป็นกอเลยค่ะผอ
ไหนนะ
เด็กนักเรียนดำเป็นกอเลยค่ะ ไม่เป็นต้นเดียวแล้วค่ะ
ข้าวมันจะไม่พอ จะได้ถอนออกนะ ถ้าเล็กๆสองต้นได้
ปัญหาคือใส่บูทนี่ถอยไม่ได้เลย
กองเชียร์ <laughs> คนดำนากับกองเชียร์
ก็ เดี๋ยวภาพเนาะ โอ้ต้นเดียวได้หนีด้วยเดี๋ยวเนี่ยวะ ถ้า ถ้าถ้าถอดได้นี่มันจะง่ายเลยเนี่ยเออ
ผอระวังหงายหลังค่ะ
โอ้ดูดูนี่นี่นี่อาชีพชาวนาเก่านี่ดู ชาวนาเก่า โอ้ เดี๋ยว
ท่านรองสู้ๆค่ะ ท่านรองเร็วๆค่ะ อันนั้นอันนั้นคือถ้าพอจะเป็นลมแล้ว <laughs> เออ
โทรศัพท์ก็มี